โยกคนไทย
โอเคนะครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้กับรายการ VRPG นะฮะวันนี้จะมาเล่นเกม Damned ต้องออกเสียงต่ำเพราะเกมนี้มันเป็นเกมแนวผีซึ่งผมเนี่ยก็ ไม่ได้กลับมาเล่นนานก็เลยลองกลับมาเล่นก็เลยรอเวลาที่มันดึกๆอะฮะ ลองมานั่งเล่นดูนะครับ
เอาสกูง่วง
คือตอนนี้นะฮะคือต้องบอกเลยว่าตอนนี้เกม Damned นี้เราเล่นตอนนี้เป็นเวลาประมาณห้าทุ่มครึ่งนะฮะ คือ Damned ต้องอธิบายกันก่อนนะครับว่าเกมมันเป็นยังไงว่าเกมคือมันเป็นเกมที่แบบเรานะฮะที่มันจะไม่เหมือนเกมผีปกติเว้ยเวลาเราเป็นเราเล่นเกมผีปกติใช่ไหม เราก็จะเป็นเล่นเราก็จะเป็นคนไปเจอผีซะส่วนใหญ่แต่เกมนี้นะฮะมันจะสุ่มฮะว่าในนี้จะต้องมีคนหนึ่งเป็นผีครับผมประมาณนั้นซึ่งแม่งก็แบบเข้าใจไหมเราจะได้ความเข้าใจความรู้สึกการเป็นผีเลยฮะไปหลอกคนอย่างเงี้ยเออเราก็จะเราเวลาเราโดนหลอกก็จะไม่ได้โดนบอทหรือว่าอะไรฮะเราก็จะโดนคนหลอกแม่งก็แบบมีความลึกล้ำนะเกมก็ ถือว่าทำได้ดีนะฮะในจุดๆหนึ่งเลยทีเดียว
เอาสกูหมดความเป็นชายเลย
อืม
เกมนี้แม่งพิมพ์ภาษาไทยไม่ได้
เริ่มเลยดีกว่า
โอ้แล้วดูแมป
อือหือ เดี๋ยว
เว้ย เว้ย
เอ้ย
มันละมึง
อะไรวะ
ไอ้เชี่ยมีคนเป็นแฟนทอม
เฮ้ยพี่เบย์ฟันเตอร์จอนเหรอ
เออ
เฮ้ยพี่เบย์อยู่ไหน โอ้ย เล่นกันแค่สี่คนนี่แหละ
แล้ว
ฮัลโหลโอ้ย มีเสียงว่ะ เฮ้ย
ได้ยินกัน
เฮ้ย พี่เพลงนั่นนั่นใครวะเดี๋ยวกดเลยพูดวะ
ไม่รู้
test test test
How to talk ต้องถามจริงๆแม่งลืม ไอ้เหี้ยพี่มาอะไรวะ Hello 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 can you hear me Hello
สี่ เฮียกูอยู่ไหนวะเนี่ย
ได้ยินผมเปล่าได้ยินผมเปล่า
โอเคได้ยินอีกแล้ว
อุ้ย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 เจอ Phantom เจอ
โอเคโอเค
Phantom
เมื่อกี้ผมเห็นแม่งผ่านมาแม่เฮ้ย
เออไอ้สัส
ตัวโดนแล้วคนนึง
เอาตายห่า
ผม ผมรู้สึก
อ๋อก็มึงมึงบอกว่าเจอ Phantom ให้ยืนอยู่เฉยๆอ่ะ
ฮะไม่ไม่ใช่แฟนทอมดิพี่งั้นอะ
โอ้ตกใจนะฮะ
ก็กูเจอตรงหน้ากูก็ยืนเฉยๆอ่ะ
อ๋อ
ไม่เมาไวจังวะ
ถ้ามันมันเห็นกูวะ
เมาได้
เพิ่มเสียง voice chat voice chat กูเพิ่ม เยอะ
เงียบไปเย็น
อันนี้อุ้ยตกใจ
ไอ้เหี้ยใครเห่า
ดูมึงอยู่อ่ะ
ตกใจเสียงมันอะ นั่นเนี่ยโว้โว้วิ่ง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 เข้ามาดิเข้ามาดิทุกคนเข้ามาในห้องเข้ามาในห้องเร็ว
Phantom Phantom Phantom
ไม่อยู่กูอยู่คนเดียวเลยไปไปเล่น เมื่อกี้ผมเห็นอะ เห็นปะ
ครึ่งจอ
ช่วงแรกๆก็เป็นเงี้ยมันจะกระตุกโอ้โห phantom phantom กูเห็น phantom เฮ้ยมันมันทะลุประตูปะวะ
ไม่รู้ ไม่ทะลุ
จ้องกูเลยจ้องกูไม่เห็นกูไม่เห็น
เฮ้ยมันสปินหน้าประตูอีก
ไม่ ไม่จ้องกูเลยจ้องกูไม่ แฟน phantom เวลายืนนิ่งๆอ่ะมันจะไม่เห็นไม่คือ
ไม่เห็นหน้า
ไม่ใช่เรา
ไม่เห็นหน้าเลย
ไม่ใช่เราวิ่งแล้วหยุดนะเว้ยพี่เข้าใจว่า
เข้าใจ
ถ้าเราวิ่งหรือเรากำลังขยับอยู่แล้วอยู่ๆเราหยุดอ่ะมันจะรู้ว่าเราอยู่ไหนเหมือนมันรู้กูแล้วว่ะ รู้กูแน่เลย
เมื่อกี้กูก็ยืนอยู่ตรงหน้าแม่งอะแล้วกูก็ไอ้นี่
มันอยู่มันรู้กูแล้ว
เออใช้ได้
โอ้ยตก เสียงอะไรวะ
แต่บางคนแม่งใจถึงนะแม่งปรับมืดหมดเลยอะ
มันมาแล้วพี่ผมไม่อยู่แล้วมันมาแล้วแม่งมากระซิบข้างหูอะ
ไหนอะ
จอมืดว่ะ พี่เบ้ง
อะไร
แม่งมาแล้ว
มาอะไร
แม่งอยู่จอมืด
จอมืดกูยัง ยังยังไม่มา
วิ่งดิวะอยู่ทำไม
อุ้ยจะตกใจเสียงมึงไอ้สัส นั่น ไง
Hello guy hello hello
นั่นไงนั่นไงตายเลยไม่น่าวิ่งเลยอ่า
ไอ้เหี้ย มันอยู่ตรงนู้นอะ ตอนนี้เหลือสองคนเหรอ
เออมึงจะวิ่งทำไมวะ
อ้าวเอ้ยกูอยู่ไหนวะศพกูอะ เฮ้ยฟาเตอร์จอห์น <laughs> นอนโคตรอาหนาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มาคนท่อเอาเขาเจอกันแล้วฮะใช่หรือเปล่า
แรกเลย
สองคนนี้เขาเจอกันหรือยัง
ยังแยกกัน
เมื่อกี้ยังเห็น เอ่อ เฮ้ยเห็นไฟฮะเห็นไฟแล้ว
เนี่ย
นี่เขาเจอกันแล้วฮะคือไอตัวเนี้ยผีตัวเนี้ยถ้าเกิดเจอมันให้อยู่นิ่งๆฮะ
กูอยู่นิ่งๆวัวไฟฉายสองหน้าแม่งแม่งยังตีกูได้เลย นอนพุงโยเลย
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงแม่ง
อุ้ย ไอ้นั่นนั่นไงไอ้ไอ้ไม่เห็นจริงเหรอวะ
แม่งจะเดินจะเดิน เฮ้ยเมื่อกี้นั่นไงแม่งโอ้โห
โอ้ยจุกู
โอ้ โหระยะประชิดระยะประชิดโอ้ย
กูตาย
นั่นไงว่าแล้วต้องตายไอ้นี่ฮะเขาไม่เขารู้เขารู้ทริค แม่งรู้ก็แม่งรู้วันที่เป็นห้องเก็บยาแล้ว
มายาวงยาบ้ายาม้ายาบ้านะฮะโหเยอะแยะ
ทุย
ทำไม่ใช่เหรอ
คนละยาแล้วยารักษาโรคเออ
อ๋อยาพาราอะไรอย่างเงี้ย
พายาเออใช่ยาแก้ไอใส่เป๊ปซี่อย่างเงี้ยเออ
ยาฆ่าหญ้าอะไรอย่างเงี้ย
ทุย ยาฆ่ายามันแก้โรคไงวะ โอเค
อ๋อแก้โรคไง
โรคอะไร
ทุกโรคอ่ะ กินทีนี่มึงหายเลยอ่ะ
หายไปจากโลก
เออ
หายจากโลกเออหายจากโลก หายจากโลกจริง
อ่า
Host what
อุ้ยเจอ
oh no
แท้แท้แม่งเจอแล้วแม่งเจอแล้ว
เจอแล้วแน่
ไอ้วะ
วิ่งวิ่งดิอยู่ทำไมวิ่ง ไปแล้วไปแล้ว ตามหลังตามหลังอยู่ตามหลัง
ถ้ามันฉลาดมันก็เดินดักหน้านะ
เออถ้าถ้ามันฉลาดจริงมันจะอยู่กับที่เว้ย
อืม หรือหรือไม่ก็คนแบบ
แล้วก็อ้อมอ่ะ เฮ้ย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 สุ่ม
ไอ้เชี่ยแม่งสุ่มตีแม่งสุ่มตี
สุ่มไม่โดน
มันบอกว่ามึงอยู่ไหม
อ้าว
เออ
ถามกูอยู่ตายเลย What อ้าว what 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 คีย์บอร์ดกูไปแล้ว what โหแม่งสุดยอดนะฮะ เดี๋ยวเราเรามาเริ่ม เริ่มใหม่ อุ้ย
โอ้ย จะบอกว่าแม่งเป็นลัคกี้อ่ะ ใช่ไหมโอ้ ไอ้เหี้ย เอออีกแล้ว อย่ามายุ่งกับกูนะขอร้องไม่เป็นอยู่
ลัคกี้แต่เราทฤษฎีให้ฟังฮะ คือจอมันเขียวใช่ปะเมื่อไหร่ที่จอแม่งเป็นจอปกติหรือว่าเป็นสีที่มันแบบไม่เขียวอะฮะไม่ไม่ไม่ใช่ฟ้าดิเออถ้าฟ้าเขียวเงี้ยถ้าเกิดมันไม่ใช่สีเนี่ยฮะก็คือกดตัว E เราก็จะกลายเป็น
ก็คือแบบเวลามานี่มาแบบโอ้โห
ใช่ฮะคือเราจะไม่เห็นตัวตนคนฮะเราจะไม่เห็นคนฮะคนก็จะไม่เห็นเราฮะ ซึ่งมันก็ได้อย่างเสียอย่างครับผม
เดี๋ยวอย่าให้เห็นอย่าให้กูเป็นกูจะขย้ำมึงคนแรกเลยคอยดู
กูรู้แล้วกูจะสปอนตรงไหนดิเรารอฮะเรารอเรารอที่เด็ดๆ
เด็ด มีสัจจะเวลามึงอะ บอกเลยว่าตอนนี้อยู่กันเป็นกลุ่ม
Hello man.
อ้าว ชิบหายแล้ว เฮ้ยอย่าทำเลยกูขอร้องอย่าอย่า
Which one is going side? อุ้ยตกใจ กูตกใจ
ตกใจตัวเองเหรอ
กูตกใจเนี่ย ไอ้นี่มันเป็น ตู้นาฬิกาเลยก็ไม่รู้อะไม่ตกใจด้วยว่าคน
ผีหายว่าตกใจนาฬิกา
โอเค กูรู้แล้ว
มันแอบอยู่ตรงประตูเว้ยนั่นไงนั่นไง เห็นปะ
Hello girl
ไอ้มี partner ที่ดีก็อย่างเงี้ยแหละ
ไอ้แต่เป็นเหมือนพวยหวยเลย
เอ้ย
เจอ phantom เหรอ
ทุกคนฮะเชื่อไหมฮะต้องตายคนแรกแน่เลย
เฮ้ยผมเจอคนผมเจอคนผมเจอคน
รับประกันได้เลย
ใคร Father John Father John Hello Father John Hello Father John
รับประกันเลยว่ากูต้องตายคนแรกเฮ้ยเฮ้ยใครใครใครเฮ้ยสกอตสกอตกูเจอสกอตแล้วเว้ย
เจอ Father John ว่ะ
สกอตลังนกแท้
เดี๋ยวสวดมนต์ให้ฟังหน่อยฮะสวดมนต์หน่อย ไอ้เหี้ยส่งไฟฉายใส่หน้ากู
เฮ้ยนี่ใครวะเนี่ยสกอตอะ
Hey Father John what's your name บีเหรอวะ
ใคร
ด็อกเตอร์บี เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยใครใครฮัลโหลดิ
เฮ้ยเอาวันดีวันดีเฮ้ยกูเป็นเจคอบเฮ้ยกูเป็นเจคอบ
เจคอบผู้ชาย
วันวันโยโย
อ้วนใช่ปะเออ
กันไอสัตว์ตรงกับกูเลย ทำไมมาตรงกับกูเป๊ะเลยวะ
เสียงอะไรวะ น่ากลัวมาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันเดินเข้ามาเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย ถอยมึงถอยกูกลัว อ้าวไอ้เจ้าตะกอนหาย
สกอตอยู่ทางนู้นมันอยู่ทางนู้นแม่งเดินเดี่ยว ไปไปชายไปชายก่อน เฮ้ยเราผมว่าเอ้า
ล่วงไปแล้ว
ไม่ได้ออกเซิร์ฟแม่งตายใช่แล้วแม่งอยู่ตรงนู้นนะพี่อยู่ตรงนู้นอ่ะค่อยไป ค่อยไป ค่อยๆย่องค่อยๆไป ค่อยๆไป เดี๋ยวผมดูให้นะมันมาหยุดเลยนะ
นี่ติดอะไรวะ ไม่อยู่ไม่อยู่ ก็เป็นตาแรกที่กูอยู่รอดได้นานขนาดนี้
เฮ้ยนั่งนั่งนั่งพี่นั่งนั่งนั่ง พี่พี่ชายพี่พี่ชายนั่ง
รู้ได้ไงว่ามันมา
ไม่รู้ผมเป็น Father John อะ เดี๋ยวเขาต้องสวดมนต์ให้ฟังฮะ อุสราจำ นี่มันคิดนี่หว่าลืม
กูไม่กล้าเข้า เจ็ด
หัวจะพิมพ์คีย์เหรอ
อี
มันว่าอะไร
เจ็ดคลายคี
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว ผมมีผมมี sixth sense นะ โหของผมของผมเรียก seven eleven seven sense เลยเนี่ย คีย์
โอ้ยเฮียไม่มีใครเก็บได้
พูดอะไรวะ พูดอะไรไม่ได้ยินเลย
เฮ้ยเฮ้ยห้องนี้ห้องนี้ทุกคนไปไหน
เอาถัง
ห้องไหน วิ่งกูเข้าห้องแล้ว
ทำไมทำไม
กูปิดประตู
ทำไมทำไม
ไม่รู้กูหลบก่อนกูกลัว
เอาแล้ว Father John อ่ะ
ปล่อยแม่ง
ทิ้งไปเลยอ่ะ
ไหนวะไหนไหน ไม่มี เดี๋ยว มึงเปิดประตูทำไม เที่ยวมาแล้ว
นั่งดินั่งอย่ายืนนั่งได้ไง มาดิไอ้สัส
ไอ้ดำมึงเปิดประตูเข้ามามึงเปิดประตู
อย่าวิ่งดิบอกว่าอย่าวิ่งนั่งไงกูไล่คนเดียวเลยพี่ จะวิ่งทำไม
เข้ามาแล้วไงวะ
กูเปิดประตูให้มึงแล้วอังเข้ามาดิ ครับ เอามาฆ่าผมไงวะ อ๋อ
โอ
เฮ้ย้ เยเป้เยเป้
น่ะแล้วกูก็เป็นตัวเดิมอ่ะเออ มึงจำห้องเอกสารได้ปะ ฮะ มึงจำห้องเอกสารได้ปะ
จะได้จะได้เจอกันเมื่อกี้ ไม่ได้เสียงฝรั่ง ฮะ ผมไม่ผีผมมีจรรยาบรรณ
อย่าบั่นเหี้ยกูกลัวมึงก็เนี่ย
พี่เพลงหลบเถอะเชื่อผมอย่ามาบอก location ผมเลย
หลบกูไม่รู้กูจะหลบตรงไหนนี่ไงประเด็นอะ
พี่ก็ไปหาพวกมันดิล่าสุดผมเห็นพวกมันอยู่ หนีไปแล้วมั้ง
กูอยู่ฟัตเทอร์จอนเนี่ย
พอได้จอเนาะ
เครียด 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 เฮ้ยเสียโอ้ยเฮียโอ้มึงไอ้สัสเลย อย่ามายุ่งกับกูขอร้อง สัตว์เปสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นทุกข์เกิดแก่เจ็บตายเวลาหวนตูจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อ้าว อ้าว
เฮ้ยพี่เพลง พี่
อะไร
อันนี้ไม่ได้อะไรนะพี่เพลงลองเดินกลับมาไอห้องเอกสารเยอะๆอะ
มา กูก็ไม่กูจำทางไม่ได้จริง
พี่ลองลองหันหลังดูดิ มันจะมีห้องเอกสารปะ ผมเห็นอะไรแปลกๆว่ะในห้องไม่ได้อันนี้ไม่ใช่หลอกจริงๆอยากให้พี่ลองเข้าไปดูดูว่ามีอะไรบ้างผมเห็นไอ้กระเป๋าอะมันไม่ใช่กระเป๋าเลยแม่งเป็น เก็บพลังได้ปะวะเก็บไม่ได้
โอ้โหแล้วกูมาอยู่หน้าห้องเอกสาร อ๋อคนละห้องโอ้ยโชคดีโชคดี โอ้พอมึงเฮ้ยเฮ้ยวิ่ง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 
<laughs>
ตาย
เอ้ายังเหลือเหรอ เอ้ามึงยังไม่ตายอีกเหรอเอ้าเฮ้ย แค่กูตีมันไปแล้วนะเว้ย เฮ้ย เมื่อกี้ท่านผู้ชม เมื่อกี้ผมตีมันไปแล้วพี่ดูดูศพมันผมยังเห็นมันวิ่งวิ่งเล่นอยู่เลย โปรเดมิดป่ะวะ
โอ้โห โอ้โห กูโดนอีกแล้ว
พี่ไม่ได้ดูคนแรกพี่จำไว้
มันติดเสาอ่ะโอ้โหมันติดขอบประตูอ่ะแม่งใครแม่ง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้อ้วนๆชื่ออะไรนะ
อยู่มา เอคอป
ไอ้เจคอบแม่งตายไปแล้วนะพี่ผมจะเห็นมันวิ่งหนีผมอยู่เลย
มันค้างอ่ะ เหรอ
เออ
เหมือนมันค้างอ่ะ
ลองนับศพดูที่มันตายหนึ่งอ้าวอ้าวไอเวียนอ้าว
มัน disconnect ออกมันค้างเลยเหี้ยพี่
เออเมื่อกี้ยังเห็นวิ่งหนีอยู่เลย
แล้วเหลืออยู่สามคน
จริงนะฮะเดี๋ยว คือ <laughs> เพราะไอเกมนี้นะฮะ Damned นะฮะเดี๋ยวเอ่มอันนี้ก็บอกกันเลยว่ามันง่วงฮะมันอาจจะมีอะไรไม่เหมือนเดิมนะฮะง่วงหน่อยโอเค
เอาแล้วหายง่วงเลยแม่งเอ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวอย่าลืมนะฮะกดเอาเอามาอีกแล้วมาแล้วผมอย่าลืมไลค์อย่าลืมอย่าลืมกด subscribe และไลค์คลิปด้วยนะผมและอย่าลืมแชร์นะฮะคอมเมนต์อะไรตรงไหนชอบตรงไหนฮาตรงไหนมีอะไรผิดๆเพี้ยนๆนะสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมและอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะกูจะพูดซ้ำทำไมเนี่ยโอเคนะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมนะฮะโอเคฮะแค่นี้แหละบ๊ายบาย เออไปละพี่เพลงมีอะไรพูดไหม
เอ๊ะ
ว่า โว้
The sky is falling.